สวัสดีครับ ผมวิน เมธวินนะครับ ก็มาในนามแบรนด์ Souri ครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนบ้างจริงๆ ค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันนะ คือด้วยความที่ที่บ้านผมเนี่ยเดินทางกันบ่อย แล้วก็ชอบไปชิมไปทานอาหารขนมอร่อยๆต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้เราเกิดไอเดียมากมายอยู่ตลอดเวลาว่าแบบเอ้ยอยากจะทำนู่นอยากทำนี่แล้วก็น่าจะมาใส่กับแบรนด์เราอะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่องที่สำคัญมากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องคนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ขายแค่ Product แต่ผมขาย Service ด้วย เพราะฉะนั้นมันมี คนเข้ามาเกี่ยวข้องใน process ค่อนข้างเยอะมากๆครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องคนที่เรารู้สึกว่า control ได้ยากสุด goal ของ Souri นะครับ ผมอยากจะทำให้แบรนด์นี้ไประดับ global ให้ได้ก็คือมีสาขาต่างประเทศครับ ผมอยากจะแนะนำเรื่องระบบในการทำงานนะครับ คือตอนที่เราทำเองที่บ้าน เราเป็นคนลงมือทำเอง แล้วก็มีผู้ช่วย สองสาม คนไม่มีปัญหาหรอกครับกับการที่เราไม่มีระบบ แต่วันที่คุณจะเติบโตแล้วก็ขยายสาขาคุณจะสเกลมันคุณจะต้องมีตัวระบบไปควบคุมคนที่เข้ามาใหม่ๆ ครับขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ผมวิน เมธวินนะครับ แล้วก็ยังไงก็ขอฝาก Souri ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ แล้วก็ฝากแบรนด์โคซี่ด้วยนะครับ แบรนด์น้องใหม่ของวินเองครับ